ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภูสุคนครับมื้อนี้พาขึ้นเขาเด้อครับเด้อพามาเลาะหาเห็ดสมปีทั่วไปแต่ว่า มากับแม่โชกุนคือเก่าครับผมพ่อเห็ดปวกกำลังเก็บอยู่พุ่นครับ เป็นเห็ดปวกกระจายพี่น้องครับเกิดมองละสองสามดอกนะ แต่ก็สิลองหาเห็ดปวกนี่ละเบิ่งมื้อนี้ เอาไปดูน้ำกันว่าสิมานบ่มานครับผม นั่นนะครับ เห็ดปวกกระจาย เห็นอยู่นี่สามดอกนะหนึ่งสองสามเนี่ยต้องลงไปเอาครับชั้นครับ นี่ครับผม ถอดเอาก็ได้ตัวนี้ ดอยลื่น ดอยก็ลื่นนะครับผมแล้วก็ชั้นพร้อม เอาซ้ำนี่แหละ ไปเหลาก็เหลือบ่หลายแล้วครับ เก็บไป สองดอก ตั้งกล่องบ่ได้ครับโอ้กิ่งนี้เลย ใส่ละดอกนึง นี่ นี่สองดอกครับ ตั้งกล้องบ่ได้คือกันโอ้โอ้ กิ่งนี้ ค่อยไปเหลาบ้านเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะเสียเวลาครับ เห็ดปวกกระจายครับมันปูมูใหญ่ ขึ้นประมาณนี้ ห้าหกดอก บ่เอาเลิกนะครับผมเอาซ้ำนี่แหละ มันเริ่มบานแล้ว เรายากซื่อๆครับ เอาซ้ำนี่เลย ข้างล่างมันผูแล้ว เห็ดกอ เห็ดกอแดงดอกหนึ่ง เปื่อยเลยครับ อีกยอมหนึ่ง โอ้ยอมนี่ดอกใหญ่อยู่ครับ อืมหักแล้ว ขามันผุแล้ว ทั้งหน้านี้อีกครับผม นี่หลายดอกอยู่ครับ เอา หาไปเรื่อยๆก็สิพอได้แกง พออยู่เลยอยู่แต่ว่า เมื่อวานถ้าจะจูมนะครับมื้อนี้มันบาน เป็นก้อนหินจิ้มยากอีกครับ ได้ซ้ำนี่แหละ ไปเรื่อยๆโอ้ขี้ตมครับผม นี่ครับ จิ้ม แกงแซ่บด้วยครับเนี่ยเห็ดปวกนี่ นี่ดอกตูม น้อยโพด สะสมไปเรื่อยๆครับผม ทางหน้าขาวๆนั่นแม่นบ่เดี๋ยวไปเบิ้งครับ น้องแพงก็อยู่ทางล่างพุ่นละพุ่น พ่ออยู่นะครับ เห็ดแดงกอก็มีอยู่ครับแต่ว่า ออกบ่หลายห่างๆครับผม นี่ ดอกเดียว ฮะ ดอกเดียวก็เอา มีดอกเดียวครับ เห็ดแดงกอ เห็ดกอครับ กำลังขึ้นบ่นี่ครับ นี่ กำลังจุ่มๆเลยอีกดอกนึงครับผม หมูนี่เน่าเบิด เอาไว้นี่ โอ้บริกินโดนแล้วแกงเห็ดปวกก็ได้ นี่ครับ ขามันผุแล้วเด้อครับนี่ มันเฒ่าละ ตัดเอารถ สองดอก สี่ห้าดอกครับ ขี้ตม ขึ้นน้ำหินครับ เสียดายมูนี่ครับ เดี๋ยวผมเลือกเอาก่อน เปื่อยเบิดครับผม เปื่อยแล้ว ทิ้งนั่นคือสิบ่ได้ สองดอก ได้บ่ เอา หมูนี่งามพอได้อยู่ครับ มีสี่ดอก ห้าดอก นี่ อ่ะ พามาปีนเขามานี่โอ้ได้หลายเลยครับ นี่ โอ้ มีแต่ดอกเถาๆเนาะ
เออ เสียดายเนาะ
ดอกเถา
มีแต่ดอกข้าวเจ้า
นี่ หลายเติบด้วยครับเบ็ดปวกออกหลายเติบแต่ว่ามันเน่ามันเถาเบิด เอาหาไปข้างในนี่
เออพอละนี่ก็เท่านี่
เห็ดแดงดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับ ผมมีหมูดอก แป้งครับอันนี้ ดอกหนึ่งครับ อันนี้เป็นเห็ดหาดครับ มีดอกเดียว เห็ดหาดเหลืองครับผมเอาไปนึ่งกินแซ่บครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอสำนี้แหละพี่น้องครับย่างไปมันบ่ค่อยพอเห็ดนะครับเห็ดดินเห็ดหยังก็บ่ค่อยเกิดเนาะก็มาได้เห็ดปวกนี่แหละ อยู่ยอมหนึ่งนี่ครับถ้ามันบ่เน่านี่ได้หลายเติบพี่น้องครับอันนี้ก็เลือกเอาแต่ดอกดีๆ พอแกงได้เนาะครับเนาะ อันนี้ของผมน้องแพงได้งามนะพอมุงงามอยู่
นี่
นี่
ใส่เลยนะ
รวมกันนี่ก็ได้ตาหนึ่งพุ่นละเนี่ยเห็ดปวกนี่ แต่เสียทีม้ามันบานเบิดก่อนครับผม อ่ะพอได้อยู่ได้กินครับผมเนี่ยแกงกระแซบครับเห็ดปวก
ถ้าหวานๆอาจจะเหมาะเนาะ
เอิ้นเห็ดปวกยังก็เห็ดเห็ดโคนหน้าดำเนาะครับเนาะ
โคนหน้าดำเจ้า
ช่วงนี้เอาจังใดก็ ถ้ามักกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมก็ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละไปหาโคกใดดอยใดก็ รุ่นกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อ่ะพอได้อยู่ได้กินครับนี่แหละหากินตามของ หา
ตำป่า
หากินของตามธรรมชาตินี่แหละครับผม ช่วงนี้ก็หน้าฝนก็เก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ไปก่อน